จบลงไปแล้วกับ Secret Invasion ใน episode สุดท้ายที่ทาง Marvel ก็ยังเลือกที่จะจบประเด็นทุกอย่าง ด้วยการต่อสู้กันของผู้มีพลังพิเศษเหมือนเดิมตามธรรมเนียม เพียงแต่คราวนี้ก็ยังถือว่ามีประเด็นหลาย ๆ อย่าง ที่จะปูทางไปสู่เรื่องราวในอนาคต ซึ่งยังคงมีผลต่อภาพยนตร์อยู่อีกมาก และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูกันเลยดีกว่า ว่าใน Secret Invasion episode ที่ 6 จะมีจุดสังเกต รวมไปถึง Easter egg อะไรที่น่าสนใจบ้าง โดยเราก็ต้องขอเตือนกันเอาไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญของภาพยนตร์ รวมไปถึงซีรีส์จากจักรวาล MCU ที่ผ่านมาแล้วหลาย ๆ เรื่อง หากใครที่ยังไม่เคยได้รับชม และยังไม่อยากเสียอรรถรสก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ ฝีมือการโกหก ในช่วงที่ไกอาซึ่งปลอมตัวเป็นนิกฟิวรี่เดินทางเข้าไปในฐานทัพของกราวิก หลังจากที่เธอได้เห็นศพของเบโท เด็กหนุ่มชาวสกราวที่เธอรับมาดูแลในตอนแรก เราก็จะได้เห็น skill การโกหกที่แนบเนียนของไกอาปรากฏออกมาชัดมากๆ ทั้งการพยายามแสดงใช้เครื่องตรวจหารังสี และพยายามทำท่าทางอดทน ว่าตัวเองนั้นเป็นมนุษย์ที่สู้กับพลังงานรังสีที่มากเกินไปในพื้นที่ดังกล่าวอยู่ แถมยังมีเรื่องของการแกล้งหลอกว่าอาการกำลังแย่ลงต่อหน้ากราวิกอีกด้วย ซึ่งนี่ก็จะเป็นการอ้างอิงไปถึงคำพูดที่เธอเคยกล่าวออกมาใน episode ที่ 2 ว่าเธอนั้นโกหกได้เก่งมากๆ และที่สำคัญเลยก็คือไม่ว่าจะยังไง กราวิกก็ไม่มีทางที่จะระแคะระคายแน่นอน เนื่องจากเขาเข้าใจว่าตัวเองสังหารไกอาลงไปแล้วนั่นเอง ความในใจของนิกฟิวรี่ นิกฟิวรี่ที่แท้จริงแล้วเป็นไกอาปลอมตัวมา จะได้ตัดสินใจเล่าความรู้สึกในใจของเขา ในตอนที่ร่างของเขาสลายไปหลังจากที่ธานอสดีดนิ้วออกมาให้กราวิกฟัง ว่าเขานั้นรู้สึกโล่งใจมากกว่าที่จะรู้สึกหวาดกลัว นั่นก็เป็นเพราะว่าเขาคิดว่าตัวเองได้หลุดพ้นจากภาระอันหนักอึ้งที่แบกมาทั้งชีวิตสักที ทั้งปัญหาในการดูแลความสงบของโลก และปัญหากับการหาบ้านให้สกราวที่เขานั้นรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่ามันไม่มีดาวดวงไหนที่รองรับการมีอยู่ของเอเลี่ยนเผ่าพันธุ์นี้ได้เลย ซึ่งความรู้สึกเหล่านี้ก็จะเป็นสิ่งที่นิกเคยเล่าให้ไกอาฟังมาแล้วนั่นเอง และเขาก็อยากจะระบายมันไปให้กราวิกฟังมากๆ พลังทั้งหมดที่ปรากฏออกมา ในฉากที่ไกอาต่อสู้กับกราวิก เราก็จะได้เห็นพลังงานทั้งหมดที่มาจาก DNA ของเหล่าฮีโร่ วายร้าย และเอเลี่ยนทั้งหมดที่นิกฟิวรี่กับลูกทีมของเขา รวบรวมมาในโปรเจกต์ Harvest ซึ่งก็จะประกอบไปด้วย พลังล่องหนจากโกส ความแข็งแกร่งของผิวหนังและความรุนแรงในการโจมตี จากธานอส Abomination คาวออฟซิเดียน พลังลำแสงโฟตรอน และการเหาะ รวมไปถึงร่าง Binary Mode จากกัปตันมาเวล พลังของการสะกดจิตจากแมนเทส พละกำลังและความแข็งแกร่งของผิวหนัง จากแดรก ผิวหนังที่เป็นหิน จากคอก พลังการควบคุมและการใช้เวทมนต์ จากอีโบนีมอร์ พลังน้ำแข็งที่ถูกแปลงออกมาในรูปแบบของอาวุธ จากฟรอสต์บีส พลังแขนต้นไม้ที่กราวิกใช้บ่อยมากๆ จากกรูดเผ่าพันธุ์ฟอล่าคอรัซัส โดยถ้าหากสังเกตในช่วงของการต่อสู้ เราก็จะพบว่าทั้งกราวิกและไกอา ค่อนข้างที่จะเข้าใจพลังที่ได้รับมา และสามารถประยุกต์ใช้มันในบางครั้งได้เป็นอย่างดี ทั้งการใช้เวทมนต์ของอีโบนีมอร์หรือการใช้พลังจิตของแมนทิสที่ผู้ใช้นั้นจะต้องศึกษามาก่อน นั่นจึงหมายความว่าทั้งสองน่าจะทำการวิจัย และเรียนรู้พลังของตัวละครทั้งหมดเหล่านี้มาแล้ว หลังจากไปเก็บเกี่ยว DNA มาให้นิกฟิวรีแต่ข้อเสียของพลังที่หลากหลายเกินไป ก็คือในบางครั้ง ทั้งสองจะไม่สามารถเรียงลำดับได้ถูก ว่าควรจะใช้พลังอะไรก่อนหลังในสถานการณ์ต่างๆ ช่วงเวลาที่โรดี้หายไป ในที่สุดเราก็จะได้เห็นแล้วว่าตัวเจมส์โรดก็จะเป็นหนึ่งในคนที่ถูกสกราวจับเอาไว้เหมือนกับเอเวอเรตต์รอสแต่ก็ยังไม่แน่ชัดว่าทั้งสองถูกจับเอาไว้ตั้งแต่ตอนไหนกันแน่ ซึ่งในส่วนของโรดี้ก็มีทฤษฎีที่น่าสนใจจากตัวผู้กำกับของ Secret Invasion เลย ว่าเขาคิดว่าโรดี้อาจจะถูกจับมาตั้งแต่ตอนจบของ Civil War ที่ผู้ชมจะได้เห็นเขาสวมชุดคลุมคนไข้ในโรงพยาบาลเอาไว้ เหมือนชุดล่าสุดที่เขาใส่อยู่ในช่วงเวลานั้น บวกกับตอนที่ได้รับการช่วยเหลือ โรดี้ก็ทำท่าเหมือนจะพยายามเดินไปข้างหน้าด้วยตัวเอง ปรากฏว่าเขาไม่ชิน หรือไม่รู้มาก่อน ว่าตัวเองนั้นเดินแบบปกติไม่ได้แล้ว แถมยังอาจจะไม่รู้ด้วยว่าโทนี่สตาร์กได้เสียชีวิตลงไปแล้วอีก แต่ก็ยังมีข้อโต้แย้งออกมาว่าหลังจาก Civil War โรดี้ก็ยังคงมีเลือดสีแดงไหลออกมาอยู่ในช่วงสงครามกับธานอส ซึ่งมันต่างกับสีเลือดของสกราวที่เป็นสีม่วง นั่นเลยทำให้ช่วงเวลาที่เป็นไปได้ว่าโรดี้จะถูกจับไป จึงน่าจะเป็นช่วงหลังจากสงครามกับธานอสอยู่ดี และอาจจะเป็นหลังจาก The Falcon and the Winter Soldier ก็เป็นได้ แต่ถึงยังไงในเวลานี้มันก็ไม่สำคัญอีกต่อไป เพราะโรดี้ที่รอดกลับมาได้นั้น ก็น่าจะเตรียมพร้อมไปมีเรื่องราวของตัวเองต่อในซีรีส์ Armor Wars แล้วเราก็คงจะได้คำตอบชัดๆจากซีรีส์เรื่องนี้อย่างแน่นอน MI13 ในช่วงท้าย episode ที่ซอนยาฟอร์เวิร์ดตัดสินใจชวนไกอาเข้าไปร่วมทีมของเธอ ที่จะจัดตั้งขึ้นโดยรัฐบาลอังกฤษ ทีมทีมนั้นก็อาจจะเป็นการสื่อไปถึงทีม MI13 ซึ่งเป็นทีมรวมฮีโร่ที่เธอสร้างขึ้นมาใน comic นั่นเอง และปรากฏตัวออกมาครั้งแรกใน comic Excalibur Volume 1 ที่วางจำหน่ายเมื่อปี 1996 โดยสมาชิกส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นฮีโร่จากอังกฤษอย่าง Black Knight ซึ่งก็เคยปรากฏตัวออกมาแล้วใน Eternal เป็นต้น ประธานาธิบดีคนใหม่ ใน episode นี้เราจะได้เห็นแล้วว่าหลังจากที่ประธานาธิบดีริกสันได้พบกับการรุกรานของสกราวด้วยตาตัวเองแบบเต็มๆ สิ่งที่เขาคิดทำก็กลับเป็นการเลือกที่จะกวาดล้างพวกมันให้สิ้นซากแม้ว่าอาจจะเป็นการเสี่ยงต่อการสังหารมนุษย์ด้วยกันเองก็ตาม อีกทั้งการเลือกที่จะไม่ฟังคำเตือนของนิก อย่างการบอกว่าหากยังฝืนเลือกเดินทางผิดแบบนี้ต่อไป เขาก็อาจจะได้เป็นประธานาธิบดีสมัยเดียวก็เป็นได้ ก็จะตรงกับอนาคตที่ทาง MCU วางเอาไว้ อย่างการที่ Thunderbolts Ross ซึ่งนำแสดงโดยแฮร์ริสันฟอร์ดกำลังจะเข้ามาเป็นประธานาธิบดีคนใหม่ในกัปตันอเมริกา Brave New World สันติภาพและอนาคต ในช่วงท้ายที่นิกฟิวรี่และวาราตัดสินใจที่จะเดินทางกลับไปที่เซเบอร์เพื่อเข้าสู่การประชุมของครีและสกราวที่กำลังหารือเกี่ยวกับประเด็นยุติสงครามกันอยู่นั้นก็น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่กำลังจะปูทางไปยัง The Marvels ที่กำลังจะเข้าฉายในปี 2023 นี้แน่นอนเพราะในตัวอย่างภาพยนตร์นิกจะยังคงกลับไปประจำการที่ฐานในอวกาศเหมือนเดิมแล้วเราก็น่าจะได้รู้เรื่องราวความคืบหน้าของการประชุมยุติสงครามใน The Marvels ว่าสกราวนั้นจะยังมีโอกาสในการตามหาบ้านหลังใหม่หรือไม่รวมไปถึงการเดินทางของพวกเขานั้นจะดำเนินต่อไปในทิศทางไหนกันแน่ โอเคก็จบลงไปแล้วครับกับจุดสังเกตและ Easter egg ที่น่าสนใจจาก Secret Invasion episode ที่ 6 ที่ถือว่าจบลงไปพร้อมกับตอนจบแบบปลายเปิดซึ่งจะส่งผลต่อไปถึงภาพยนตร์ The Marvels ที่จะเข้าฉายในปี 2023 นี้อย่างแน่นอนพร้อมกับบอกใบ้ถึงอนาคตของเหล่าสกราวที่จะยังคงมีบทบาทอยู่อีกเยอะแน่ๆในจักรวาล MCU ท้ายที่สุดนี้ถ้าเพื่อนๆคิดว่าอาจจะมีจุดสังเกตรวมไปถึง Easter egg อะไรที่น่าสนใจปรากฏออกมาใน Secret Invasion episode ที่ 6 จุดไหนนอกเหนือจากที่เรานำเสนอไปก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันเอาไว้ได้เลยก่อนจากกันก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้เพื่อจะได้เป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราโดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมามีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ